มื้อนี้ยายจิ๋มสิมานึ่งซี่โครงพี่น้อง นึ่งแล้วก็จั่งสิเอามาย่างไฟอีกทีหนึ่งค่ะ เนื้อมันสิได้นุ่มๆค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมาปรุงกันก่อนค่ะ คันเฮาสิต้ม น้ำนัวมันก็สิออกค่ะพี่น้องค่ะ น้ำนัวมันสิบ่มา นี่นึ่งเอาค่ะ นี่ค่ะ ซี่โครง กระเทียม ฮากผักชี ยายจิ๋มตำไว้แล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาปรุงกันค่ะ เฮามาปรุงกันพี่น้อง กระเทียม ฮากผักชีค่ะ ใส่พริกไทยไปจักหน่อยค่ะพี่น้อง น้ำมันหอย คนอร์ผงค่ะ น้ำตาลปี๊บหน่อยหนึ่งพี่น้อง รสค่ะ คลุกเครื่องมันเข้าใส่กันก่อนค่ะพี่น้อง เข้ากันดีแล้ว เราก็เอาหมูลงค่ะพี่น้องค่ะ คลุกใส่กัน ปกติคันเฮาคลุกแล้วจั่งซี้ เฮาก็สิไปย่างโลดก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวไปนึ่งกันค่ะ ไฟยายจิ๋มกับไอ้ก่อไปแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มเอาใส่หวดแล้วค่ะ เอาใส่ถาดเนี่ย ใส่ถ้วย ใส่ถ้วยสแตนเลส แล้วก็เอาลงใส่หวด ใส่ม้วย อันนี้หม้อนึ่งตั้งไฟแล้วค่ะพี่น้อง นึ่งเตาถ่านค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ฝาปิดค่ะ แค่นี้แหละพี่น้องค่ะ มันสุกแล้ว มันนิ่มแล้ว เฮาก็จั่งมาย่างอีกทีหนึ่งค่ะ พี่น้อง ยายจิ๋มนึ่งแล้วแล้วค่ะ ก็เลยสิเอามาย่างค่ะพี่น้อง ย่างไฟ สิตำแจ่วบักพริกหนุ่มค่ะ ยายจิ๋มกำลังจี่บักพริกหนุ่มค่ะพี่น้อง กินกับปิ้งหมู ปิ้งซี่โครงหมูค่ะพี่น้องค่ะ กำลังปิ้งค่ะ แล้วพี่น้องย่างหมูยายจิ๋ม นี่ค่ะ สุกแล้วหอมหอมพี่น้อง หอมฮากผักชีกับกระเทียมค่ะ บักพริกยายจิ๋มลอกออกแล้วค่ะ เดี๋ยวสิมาตำกันค่ะพี่น้อง ตำแล้วก็จั่งสิได้ปรุงค่ะ นี่ค่ะ แหลกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาใส่ชูรส ใส่ปลาร้าค่ะ บักนาวจักหน่อยค่ะพี่น้อง แล้วล่ะพี่น้องตำแจ่ว นะฮะ ใส่ปลาแดก ใส่ชูรส ใส่บักนาวไปหน่อยหนึ่งค่ะ ไปแซ่บๆนำยายจิ๋มค่ะ สวัสดีค่ะ มาพี่น้อง มากินย่างซี่โครงนำยายจิ๋มค่ะ ย่างซี่โครงหมูพี่น้องค่ะ นั่นนะ เฮ็ดให้เบิ่งอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มเอาไปนึ่งก่อนตัวพี่น้อง คลุกๆ แล้วก็เอาไปนึ่งก่อนค่ะ มันสิได้นิ่ม ค่ะ บ่ได้ย่างสด อันนี้สำหรับคนแข้วบ่ดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> สำหรับคนแข้วบ่ดีค่ะ เบิ่งถ้วยแจ่วยายจิ๋มแน่น่ะ แจ่วบักพริกหนุ่มค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือเก่า มา มาแซ่บๆนำยายจิ๋มค่ะ พุ้นนะ ผักกะ ผักลวกกะมีพี่น้อง ดอกแค แครอท ผักลวก อันนี้แม่นผักกระโดน ทางนี้แม่นผักสดค่ะ กับสลัดแก้ว มา ลงแจ่วก่อน แจ่วยายจิ๋มแซ่บขนาดพี่น้อง มันสินุ่มกรอบเลยพี่น้อง หมูซี่โครง ออกดอกค่ะ แซ่บคัก แซ่บเยี่ยวพี่น้อง อันนี้ก็หอมหอม คุยแจ่วพี่น้อง ผักหอมพี่น้อง ลวกหัวปลีพี่น้อง หอม หอมฮากผักชีพี่น้อง หอมพี่น้อง รสชาติบ่เสีย เอาไปนึ่ง ถ้าเฮาไปต้ม เครื่องที่เฮาหมักมันก็สิละลายไปนำน้ำหมดพี่น้อง มันสิบ่หอม แซ่บแฮง อาหารบ้านๆ เฮานี่พี่น้อง โอ้ย แซ่บขนาด บ่แพ้ภัตตาคารดอกพี่น้องค่ะ <laughs> แจ่วก็แซ่บแซ่บ อ่ะ มื้อนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำแหน่เด้อค่ะ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะพี่น้อง ร่ำรวยเงินทองค่ะ สวัสดีค่ะ